เมื่อวานนี้มีหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะที่เข้าที่ประชุมครม.หนึ่งในนั้นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องของการทำประชามติชัดเจนแล้วล่ะเรื่องจำนวนครั้งชัดเจนตั้งแต่การประชุมของพรรคร่วมวันก่อนแล้วก็การเข้าครม.เมื่อวานว่าจำนวนครั้งในการทำประชามติสรุปแล้วเป็น3ครั้งและเมื่อวานก็มีความชัดเจนอีกเรื่องนึงก็คือกรอบเวลานะคะเท่ากับว่าเราจะได้ไปทำประชามติกันครั้งแรกเนี่ยกรอบเวลาที่ออกมาก็คือช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมกรอบกว้างๆเนี่ยประมาณนั้นนะคะส่วนงบประมาณที่จะใช้สำหรับการประทำประชามติ
ครับ ครับ
อยู่ที่ประมาณ
เฉพาะอันนี้เฉพาะครั้งแรกนะ
3,200 ล้านบาทครั้งต่อครั้ง
ครับ
3,200 ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นในรายละเอียดจะต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงงบไปใช้ตรงไหนบ้างพูดคุยกันเลยนะคะกับคุณนิกร จำนงโฆษกคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามตินะคะคุณนิกรอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกวางและคุณตะครับเชิญครับ
ค่ะก็มีความชัดเจนออกมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะขอถามเรื่องจำนวนครั้งก่อนได้ไหมคะคุณนิกรช่วยเล่าท้าความนิดนึงได้ไหมคะว่า สรุปแล้วที่มาที่ไปที่ต้องออกมาเป็น3ครั้งเนี่ยค่ะประชามติเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เป็นเพราะทางคณะกรรมการมีความเห็นว่าเป็น3 ครั้งมาก่อนแล้วนะครับตั้งจริงๆเนี่ยเราสรุปมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วแต่เนื่องจากว่ามีความเห็นอยู่อีกความเห็นหนึ่งว่าเอ๊ะ2 ครั้งอาจจะได้ก็ได้นะครับทีนี้ ทางคณะกรรมการมีมติว่าเป็น3 ครั้งเหตุผลที่ถามเมื่อกี้ก็คือว่าเนื่องจากว่าเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยอย่างหนึ่งและในทางการเมืองเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นเนี่ยการขอให้ประชาชนมีความเห็นคล้ายๆว่าเช็คก่อนดำเนินการเนี่ยจะเป็นเรื่องดีแล้วก็ผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ตอนปี63เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ทำส่ง256เข้าไปเราเคยเสนอแล้วนะครับแล้วก็ เว้นหมวด1หมวด2เหมือนกันแล้วก็ คิดว่าทำ2 ครั้งก็มีอนุกรรมการมาพิจารณามีวุฒินะครับมีทางสภาผู้แทนราษฎรไปพิจารณาสุดท้ายเนี่ยทางสภาบอกว่า2 ครั้งก็ปรากฏว่าถูกยื่นแล้วก็ถูกกลายเป็นว่าจะต้องทำไปทำเสียก่อนดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ ไม่ใช่2 ครั้งแล้วดังนั้นครั้งนี้ทางคณะกรรมการก็เลยคิดว่ารอก็ได้เพราะว่ามีความเห็นว่าให้พรรคการเมืองบังเอิญมีพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเสียสละนะครับเขาก็จะไปออกคือมัน ถามว่ามันจะเป็นกี่ครั้งถามได้ไหมถามศาลได้ไหมถามไม่ได้
อืม
ก็ต้องไปเสนอ256เข้าไปเลยที่อาจารย์ชูศักดิ์เสนอเข้าไป ทีนี้ก็ อันแรกก็คือเป็นไปตามนั้นก็คือสภาไม่รับบรรจุ นะครับพอสภาไม่รับบรรจุเสร็จแล้วก็มียื่นยติเข้าไปให้ มีข้อโต้แย้งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตีความนะครับให้พิจารณาวินิจฉัย ศาลก็เลยระหว่างนั้นเนี่ยนะครับระหว่างรอเนี่ยคณะกรรมการก็ถือเรื่องเอาไว้คือไม่เอาเข้าครม.ครับท่าน ภูมิธรรมไม่เอาเข้าครม.ก็รอให้เรื่องนี้จบก่อนเพราะถ้าทำได้2 ครั้งจริงเนี่ยมันจะลดค่าใช้จ่ายในครั้งแรกไป 3,000 กว่าล้าน แล้วก็ลดเวลาไปประมาณ6 เดือน สองทางทีนี้ถ้าเราไม่รอให้มันชัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคนก็จะมาว่ากรรมการจะมาว่ารัฐบาลได้ว่าทำไมไม่ประหยัดใช่ไหมฮะเรียกว่าอาจจะยังมีอีกทางสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลเขาก็ไม่รับวินิจฉัยนะครับพอไม่รับวินิจฉัยก็เท่ากับเส้นทางนู้นปิดลงนะครับก็เลย
ครับ กลับมา 3
มีการดำเนินการในโอกาสแรกเลยก็เอาเข้าครม.เดินตามแนวทางเดิมที่กรรมการเคาะเอาไว้ก็คือ3ครั้ง
ครับ
ทีนี้3ครั้งเนี่ย ก็เรียนว่าทำไม3ครั้งคือครั้งไหนบ้างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่จะดำเนินการใดๆต้องถามประชาชนก่อนเพราะว่าศาล บอกว่ามันมาจากประชาชนใช่ไหมไอ้รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วเพราะฉะนั้นต้อง
ครับ
ค่ะ
ถามประชาชนซะก่อนว่าเขาจะ ให้ทำหรือไม่
แก้ไม่แก้ ครับอืม
แก้ไม่แก้หมายถึงว่าจะทำใหม่นะไม่ใช่แก้แล้วขณะนี้นะครับ
อืม ครับทำใหม่ไม่ทำใหม่
จะทำใหม่เว้นวันหมู่สองแล้วก็อันที่สองเนี่ยพอทำเสร็จแล้วก็สมมติผ่าน
ครับ
พอผ่านแล้วมันก็ต้องไปแก้256ถูกไหมครับ
อืมครับ
256ตรงนั้นแหละมีสสรก็ต้องทำประชามติอีกครั้งที่ให้เป็นสภาพบังคับตามรัฐธรรมนูญครั้งที่สอง
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยศาลก็ชี้เอาไว้ด้วยแล้วทางการเมืองจริงก็ต้องถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่า เห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับข้างหน้าที่ทำโดยสสรใหม่แล้วก็เอาเข้าทูลเกล้าเอาเสนอทูลเกล้า
ครับ เรื่องที่มาของสสร
ครับก็เป็น3 ครั้ง
ครับและครั้งสุดท้ายก็คือทำเสร็จ
ครับ ไม่ใช่ที่มาสสรที่มาสสรเนี่ยเป็น
เป็นร่างใหม่
อันที่สองครั้งที่สองครับและครั้งสุดท้ายก็คือทำเสร็จแล้วรับไม่รับ
ครั้งที่สองแล้ว แล้วก็ ทำเสร็จแล้วรับไม่รับประชาชน
อืมครับครับ
ให้ประชาชนพิจารณาทีนี้
ครับ
ค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ที่คุณกวางบอกว่าครั้งแรก 3,000 กว่าล้านใช่เพราะว่าเราใช้กฎหมาย
ครับ อืม
ประชามติฉบับเก่าซึ่งมันเป็น
ครับ
ค่ะ
double majority นะครับแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วก็กฎหมายมันแข็งมากต้องทำเหมือนกับเลือกตั้งสสเลยแหละนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้แต่ว่าดำริเมื่อวานก็คุยกันเหมือนกันนะครับว่า
อืม
ระหว่างนี้เราก็ควรจะไปแก้กฎหมายประชามตินะครับเพื่อจะทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดไอ้
อืม
double majority เป็นสองชั้นต้องคนต้องออกมาเกิน กึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ก็คือ25ล้านคือ26ล้านต้องออกมาไม่น้อยกว่า26ล้านแล้วก็ในนั้นเนี่ยต้อง
ครับ
ชนะเห็นชอบเนี่ย 13.5 ล้านขึ้นไปซึ่งยากอยู่มากแต่ว่าก็ต้องพยายามกันนะทีนี้เท่ากับว่าครั้งที่สองเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะลดลง
อืม ครับ อืม
ถูกไหม
อ๋อ
ครับ
อาจจะเหลือ1,000 กว่าล้านเท่านั้นแหละดังนั้นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเป็นสภาพบังคับ 3,000 กว่าล้านไอ้นี่ตามกฎหมายเก่าแล้วเราก็ไปแก้กฎหมายนะครับและแก้ครั้งสองครั้งสามเนี่ยก็น่าจะถูกลงได้เหลือครึ่งเดียวน่าจะได้ครับ
อืม ก็คืออาจจะไม่ถึง 2,000 ล้านทีนี้ถามคุณนิกรนิดนึงครับสมมุติว่าทำประชามติกันกรกฎาหรือสิงหานี้ถามเลยว่าสุดท้ายจะแก้ไม่แก้หรือจะทำใหม่ไหมแล้วปรากฏว่ามันออกมาว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่ทำใหม่ ทุกอย่างก็จบเลยถูกไหมครับก็จะไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แน่นอนไม่มีการเดินหน้าต่อ
คือถ้าตรงนั้นน่ะไม่น่าจะเกิดหรอกที่ว่าเสียงออกมาว่าไม่ที่ผมใช้ประสบการณ์ทางการเมืองคือผมเป็นประธานอนุกรรมการรับฟังนะครับ
ครับ
เราก็ออกไปแล้วถ้าจะมีปัญหาอย่างเดียวถ้าจะมีนะครับก็คือว่าคนออกมาใช้สิทธิ์ไม่เกินกึ่งหนึ่งของที่มีสิทธิ์ก็คือไม่ถึง26
อืม
ล้าน
อืมก็จะไม่เป็นไปตามกฎหมาย
แต่ถ้า เกินแล้วเนี่ยอีกอันก็คือว่าแล้วก็เสียงเห็นชอบเนี่ยเกิน13 ล้าน 5หรือเปล่ามันเป็นสภาพบังคับตามนั้นแต่ว่ากฎหมายใหม่ที่เราจะแก้เนี่ยก็คือว่าให้คนออกมาใช้สิทธิ์อาจจะเกินกึ่งหนึ่งก็ใช่แต่ว่าอันที่สองเนี่ยเอาเสียงตามเสียงข้างล่างเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะคุณตาคุณกวางครับที่ทำมาก็ใช้กฎหมายแบบไม่ใช่เสียงเกินกึ่งหนึ่งเลยในฉบับปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นแบบฉบับที่แล้วปี50ทีเนี้ยไอ้ตอนนี้เขามาแก้กฎหมายกันเอาเสียงเกินกึ่งหนึ่งมากึ่งหนึ่งทั้งสองชั้นเนี่ยมันหนักเกินไปแล้วก็
ครับ เนี่ยไง
มันทำยากอะแต่ว่าก็ทีนี้ทางรัฐบาลเองจะไปรอให้ทำกฎหมายประชามติเสร็จเสียก่อน
ครับ
เดี๋ยวเขาก็หาว่า
อืม
ถ่วงเวลา
ดึงเวลาถ่วงเวลาอีกก็เลย
อืม
อ๋อ
ต้องเดินหน้าไป
เพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงนะ
แปลว่าประชามติครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวกฎหมายประชามติอาจจะยังแก้ไม่เสร็จถูกหรือเปล่าคะ
ครับ
เป็นไปได้ที่จะแก้ไม่เสร็จก็ต้องเดิน
อ๋อ
ครับ
ไปตามกฎหมายเก่าเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายก็ต้องประมาณนั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ร่างกฎหมายของอาจารย์ชูศักดิ์ก็ สภารับไว้แล้วนะครับของก้าวไกลก็มี
ครับ อ่ะ
แล้วก็รัฐบาลสามารถจะยื่นอาจจะเป็นกฎหมายประชามติขอแก้เองเสียด้วยก็ยังได้แต่ทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไม่ทันในรอบนี้แล้วนะครับไม่น่าจะทันแล้ว
คุณนิกร ค่ะ ขอถามว่าการทำประชามติรอบแรกที่จะเกิดขึ้นกรกฎาคมสิงหาคมเนี่ยค่ะคำถามที่จะถามอะค่ะคำถามแบบเป๊ะๆเลยอะค่ะตอนนี้คือชัดเจนแล้วไหมคะแล้วจะถามยังไงคะคุณนิกรคะ
อืม เราต้องไปลงอะไรกันครับ
ผมเคาะเลยก็แล้วกันว่าเมื่อไหร่นะ
อืม
อ๋อ
เมื่อ เคาะเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตามกฎหมายประชามติฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอมีมติครม.แล้วคือเรื่องนี้เป็นอำนาจครม.เป็นอำนาจรัฐบาลเลยในการถามไม่ใช่เป็นของสภาเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวอธิบายอีกทีแต่ว่าระยะเวลาตามกฎหมายนี่คือต้องไม่ก่อน90วัน
อืม
และไม่ช้ากว่า120วัน
อืม
มันก็คือวันที่21เดือนกรกฎาคมต้องไม่ก่อนนั้นไม่ได้
อืม ครับ
มันไม่ถูกกฎหมาย
อืม
แล้วก็ไม่หลังวันที่21สิงหาส่วนจะไปเกลี่ยกันตรงไหนเดี๋ยวต้องคุยกันทางกกต.ว่าจะไปลงตรงไหนอย่างไรแล้วก็
เพราะฉะนั้นตอนนี้
เร็วสุดคือ21 กรกฎาคม
จะไทม์ไลน์คือ 21 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาอยู่ในช่วงเดือน
ถึง 21 สิงหาคม
ใช่
นี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้คำถามก็
ครับ
ค่ะ
คือว่าถามว่า มันเป็นคำเดียวเกี่ยวกับนั้นคำถามเนี่ยเรายืนตามนั้นนะตามนโยบายที่รัฐบาลแถลงไว้นะครับ
ครับ อืม
ว่าคือเป็นสิทธิของคณะรัฐมนตรีที่จะถามตามนโยบายของตัวเองก็คือได้บอกว่า
ครับ
คำถามจะเป็นอย่างนี้ครับที่เคาะไปก็ที่เห็นชอบไปก็คือท่าน เห็นชอบหรือไม่
อืม
ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้หมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์แค่นี้เองครับ
อืม อืม อืม
อ๋อ
ข้อเดียวเลย
คำถามเดียวใช่ไหมคะ
คำถามเดียวทีนี้ประเด็นที่มีการโต้แย้งโดยฝ่ายค้านเนี่ยนะครับว่าทำไมต้องไป
ครับ จำกัด
ทำไมไม่แก้ทั้งหมดเลยล่ะ
อืม อืม
ทีนี้มันหนึ่งเนี่ยรัฐบาลพูดชัดมาตลอดทุกหมายถึงทุกพรรคการเมืองว่าเราจะไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองก็หาเสียงมาก็อย่างนั้นสัญญาประชาชนก็อย่างนั้นแล้วก็ในหมวดหนึ่งหมวดสองนี่ผมเรียนให้ทราบก็ได้ว่าเมื่อเราศึกษากันมาก่อนหน้านี้มีฝ่ายค้านด้วยเลยเราก็สรุปกันไปก่อนแล้วว่าหมวดหนึ่งหมวดสองไม่มีปัญหาไม่แก้มาก่อนทีนึงแล้วอันตรงนี้หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยไม่ว่าจะยังไงรัฐบาลก็แก้ไม่ได้เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลดังนั้นคำถามเนี่ยคือถามตรงไปตรงมาเลยตามความเห็นที่รัฐบาลได้สัญญาประชาชนไว้แล้วก็คือว่าไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองเราก็ถามไปแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ค่ะท่านเห็นชอบหรือไม่เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าคูหาไปก็คือว่าจะแค่ติ๊กว่า
ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งใช่
เห็นชอบไม่เห็นชอบ
เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบถูกไหมคะ
เห็นชอบไม่เห็นชอบแล้ว
อ
ครับ
ก็หรืองดออกเสียงงดออกเสียง
า
ครับ
ก็ได้
อ๋อ
อืมครับ เชิญต่อเลยครับเมื่อกี้
แล้ว เชิญต่อค่ะคุณนิกรคะ
เหมือนคุณนิกรจะพูดอะไรเอ่ย
แล้วก็ เท่ากับว่าตรงนี้นี่คือคำถามนะครับเป็นคำถามเดียวทีนี้ก็มีคำถามอีกว่าแล้วทำไมไม่ถามไปซะด้วยเป็นคำถามพ่วงว่าโดยใช้สสรใหม่ถามไม่ได้
ครับ อืม
อืม
เพราะถ้าถามไปเนี่ยขณะนี้สสรยังไม่มีในรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
นึกออกไหม ทีนี้มันจะกลายเป็นว่าในมาตรา166ของพรบประชามติเนี่ยออกเสียงประชามติเนี่ย
อืม
ให้ทำถามอะไรก็ได้แต่ห้ามถามสิ่งที่อยู่นอกเหนือรัฐธรรมนูญ ทีนี้ถ้าเราไปถามว่าโดยใช้สสรนี่นะครับ มันจะกลายเป็นว่าไปสสรนี่ยังไม่มีในรัฐธรรมนูญต้องไปแก้ก่อนถูกไหมครับ
อืมครับ
ถ้าไปถามปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าประชามตินี้ตกเลยเพราะไปถามเรื่องที่ยังไม่มีในรัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม ก็จะเป็นโมฆะอืม
ใช่ก็เลย ใส่เข้าไปไม่ได้เรื่องมีสสรสสรนี่จะไปกำหนดกันในชั้น256ซึ่งมันกระทำโดยรัฐสภาจะมีมาจากไหนเท่าไหร่เนี่ยเป็นรัฐสภาล้วนๆนะครับเป็นความเห็นรัฐสภา
ครับ ก็ไปแก้กันในสภาแล้วก็ไปว่ากันตอนทำประชามติรอบสอง
ใช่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 
งั้นไหนๆพูดถึงรอบสองแล้วถ้าเกิดมันไปติดตรงรอบสองนะครับ <coughs> สมมติว่าไม่ผ่านตรงรอบสองยังไงต่อคือรอบหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าประชาชนอยากให้ทำละทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ละไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองแต่พอรอบสองเรื่องที่มาของสสรถ้ามีปัญหาทำประชามติไม่ผ่านมันต้องย้อนกลับไปยังไงครับ
คือเวลาเราทำงานพวกนี้เราจะไปคิดถึงปัญหาไม่ได้มันต้องคิดถึงเป้าหมาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผ่านไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยครั้งที่หนึ่งประชาชนเห็นชอบซึ่งผมเชื่อว่าจะเห็นชอบ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราไปฟังความเห็นมาสี่ภาคแล้วฟังความเห็นทุกคนก็อยากมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
นะครับคือเขาไอ้เรื่องที่ว่าจะแพ้ไม่เห็นด้วยมากกว่านี่เป็นไปไม่ได้แต่ว่าที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้ว่าไอ้ประเด็นที่ว่าออกมาไม่ครบนะครับแล้วก็อะไรแบบนี้ตรงนั้นน่าจะมีปัญหาได้แต่ว่าเรื่อง
อืม
ประชาชนไม่เห็นด้วยมากกว่าเนี่ยลืมไปได้เลยไม่มีทางเป็นไปได้เลยผมพูดแปะไว้ตรงนี้ได้เลยทีนี้
อืม ครับ
คำถามที่ว่าถ้า ในครั้งที่2เนี่ย256เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ประชาชนไม่เห็นชอบก็เป็นคำอธิบายโดยสภาเพราะตรงนั้นเนี่ยทั้งสภาทั้งวุฒินะครับทั้งสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลตกลงกันแล้วว่าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอกาสจะไม่ผ่านมันก็ไม่มีนี่ใช่ไหมเพราะว่าพรรคการเมืองด้วยแล้วก็รัฐสภาก็ต้องช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยประชาชนก็ได้ทราบว่าคือเรามีสสรแล้วมาดูที่ว่ามันจะไม่ผ่านยังไงสสรเนี่ยก็คือทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม อืม ครับ
แล้วก็สสรมาจากประชาชนใช่ไหมแล้วคราวที่แล้วก็ปี 40 ก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเหมือนจะไม่มีเหตุให้ประชาชนไม่เห็นด้วยเพราะว่านั้นเป็นโอกาสที่ประชาชนจะมีส่วนในรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
นะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
แต่ยังมีเกณฑ์กำหนดเรื่องตามกฎหมายประชามติใช่ไหมคะว่าคนจะต้องออกมาเกิน26ล้าน
อ่ะตรงนั้นจะแก้แล้วหรือเปล่าอันนั้นจะแก้ใช่ไหม
อันนั้น
มันรีรอบแรกนะอาจจะยังแก้
อ๋อ
ตรงนั้นคงแก้แล้วคงครั้งที่
ไม่ทัน
ถ้าถึงรอบสองคงแก้แล้วอืม
สองต้องแก้แล้วล่ะ ครับ
อ๋อ
ครับ
ต้องแก้เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายลงแล้วก็ทำให้กฎหมายประชามติสามารถ
ค่ะค่ะ
ครับ
ใช้งานได้จริงปัจจุบันนี้ยังไม่เคยใช้แล้วก็ใช้ยากมากแล้วเสียค่าใช้จ่ายสูงมากครับ
อืม
ค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายอะค่ะคุณนิกรคะทีนี้ที่เราคุยกันว่าครั้งแรกอาจจะเยอะสุดประมาณ 3,000 กว่าล้านรอบ2รอบ3
อืม ครับ
ครับ
อาจจะได้1,000 กว่าล้านทีเนี้ยอย่างรอบแรก 3,000 กว่าล้านเนี่ยส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะไปหนักที่ตรงก้อนไหนคะในการทำประชามตินะคะ
มันจริงๆแล้วเนี่ยนี่มันเป็นเงินของรัฐถ้าเราพูดถึงในเชิงเศรษฐกิจที่ใส่เข้าไปในระบบมันเป็นค่าใช้จ่ายในการตั้งหน่วยเลือกตั้งนั่นแหละ
อืม
นี่การตั้งหน่วยเลือกตั้งก็คือเป็นค่าตอบแทนของประชาชนที่มาอยู่ประจำหน่วยถูกไหม
ครับ
แล้วก็ค่าพิมพ์ของโรงพิมพ์
พนักงานอาสาสมัคร
บุคลากร
อืม
ในการพิมพ์บัตรนะครับค่าประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้เงินของรัฐก็จริงแต่มันใส่ลงไปในตลาดทำให้เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วมันก็เป็นบวก
ครับ
โดยตรงอยู่แล้วมันเป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจโดยรัฐ อยู่แล้วนะครับก็จริงๆแล้วถ้าโดยองค์รวมถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องรัฐธรรมนูญเองพอหลังจากนั้นเราก็พยายามลดลงโดยการแก้กฎหมายให้มันน้อยลงเพราะขณะนี้ ทำประชามติไม่ใช่เฉพาะรัฐธรรมนูญนะทุกเรื่องต้องทำแบบนี้หมดนี่ลองคิดดูว่าแล้วโอกาสที่ทำประชามติมันจะมีสักแค่ไหนล่ะ
อืม อืม
ทำครั้งหนึ่ง 3,000 ล้าน 3,000 ล้านเนี่ยมันเกินเหตุ
อืม
รูปแบบก็จะคล้ายๆกับเวลาเราไปเลือกตั้งใช่ไหมคะเข้าคูหาแล้วก็ไปตาม
แต่ว่ามันเป็นกฎหมายอยู่ ใช่เหมือนกันเลย มีคูหา
ครับ
เขตตามอำเภอ
เท่ากันทีนี้ผมเองผมเรียนอย่างนี้เราได้ไปคุยกับทางคณะกรรมการเนี่ยไปคุยกับทางประเทศที่เขาทำเรื่อง ประชามติบางทีปีละ10 ครั้งอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อเลยแหละเขาทำประจำทำเรื่องขนาดจะตัดเขาวัวหรือเปล่าเนี่ยเขายังทำประชามติเลยนะครับทีนี้พอไปคุยดูปรากฏว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิงหนึ่งก็คือของเขาไม่เป็นความลับ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับของเราเนี่ยการทำประชามติถือเป็นความลับนะ ที่พอเป็นความลับเอาละเลือกตั้งนี่เป็นความลับว่าเราจะเลือกใครไม่เลือกใครเนี่ยเราปิดไม่ให้คนดูแต่ว่าไอ้เรื่องความเห็นต่อเราจะทำสะพานหรือไม่หรือจะทำเขื่อนหรือไม่มันจะลับอะไรนักหนาล่ะมันก็ควรจะเปิดเผยนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองของเขาเนี่ยใช้ไปรษณีย์หมดเลย
อืม อืม อืมครับ
ทีนี้ของเราเนี่ยมีหน่วยเลือกตั้งเต็มไปหมดเพราะทุกคนต้องไปที่หน่วยหมดทำส่งทางไปรษณีย์ก็แม้ว่าจะได้ก็ยังมีปัญหาบางทีอาจจะพัฒนาไปเป็นแอปพลิเคชันก็ได้
อืม ครับ
ทำได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้จุดตรงนี้เองที่ทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่ากฎหมายมัน ไม่ทันสมัยเลยแล้วมันไม่
ครับ
practical ไม่สามารถจะใช้ได้
อืมซึ่งถ้าแก้ตรงนี้แล้วอีกหน่อยมันจะถูกลงง่ายขึ้นแล้วก็สามารถทำได้บ่อยขึ้นถูกไหมครับ
พรบฉบับนี้ยังไง ก็ต้องแก้ ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
อืมทีนี้
เพราะว่าไอ้ประชามติเนี่ยผมเรียนคุณตาว่ามันเป็นการประชาธิปไตยทางตรงให้ประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงโดยตรงเรื่องที่เกี่ยวกับเขาเนี่ยมันควรสนับสนุนมากครับ
สะครับ ครับ อืม ครับ ครับเห็นด้วยครับทีนี้ทั้ง3ครั้งสุดท้ายยังไงมันต้องลง3ครั้งแล้วคงไม่ได้มีตัดครั้งที่2อะไรออกอย่างที่ฝ่ายค้านพยายาม
ครับ
ถ้าในท้ายที่สุดแล้วนะครับ3ครั้งนี้กินเวลาคุณนิกรมองว่าจะทันภายในรัฐบาลนี้ไหมครับเพราะตอนนี้เหลือประมาณ 3 ปีครึ่ง
คือต้องเร่งกันนิดนึงทันผมมองว่านับจากนี้ไปเนี่ยมันรวมทั้งหมายถึงตอนนี้แล้วนะ
อืม
2 ปีครึ่งหรือไม่เกิน3 ปีก็น่าจะเสร็จ
อันนี้คือร่างทั้งฉบับเลยใช่ไหมคะทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเราจะได้ไปลงมติรอบ3ว่ารับไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สมมติ
อ๋อ
let's say ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปี70จะทันสำหรับการเลือกตั้งรอบหน้าคุณนิกรมองอย่างนั้น
ตรงนี้มันมีประเด็นเกี่ยวเนื่องก็คือรัฐธรรมนูญเสร็จ
ครับ
แต่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเราต้องเร่งด้วยมันจะใช้เวลา
ใช่
7-8 เดือนกฎหมายมันเป็น10
อืม
ฉบับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วทั้งกฎหมาย ถ้าจะเลือกตั้งนะก็คือกฎหมายพรรคการเมืองก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าประชาชนเขาจะเอายังไงสสรจะไปแล้วก็
ครับ พวกพรบต่างๆ อืม
กฎหมายเลือกตั้งก็คงต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ8 เดือน
ครับ
หมายถึงว่ากฎหมายลูกด้วยเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เราอาจจะเร่ง
ประกอบรัฐธรรมนูญ
กฎหมายเลือกตั้งก่อนก็ได้เอาเสียก่อนเพราะว่า น่าจะใช้วิธีบริหารจัดการกันถ้าเราตั้งเป้าอย่างเงี้ยน่าจะเสร็จทันก็ผมเชื่อว่าเสร็จทันในรัฐบาลในสภาชุดนี้
อืมครับ
ซึ่งเหลืออีกนี่เพิ่งมา7 เดือนใช่ไหม
ครับ
7-8 เดือนก
อืม็
ทันยังทันอยู่ครับแต่ว่าไม่ควรจะช้ากว่านี้แล้วดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลเลยตัดสินใจไงถ้าเราจะไปรอกฎหมายทำประชามติกฎหมายประชามติใหม่ก่อนไม่รู้ใช้เวลาอีกเท่าไหร่แล้วก็ เดี๋ยวก็จะหาว่าถูกดึงแล้วเกิดไม่เสร็จเกิดเสร็จไม่ทันเลยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาค้างอยู่ตรงกลาง
ค่ะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเสร็จทันใน
ครับ
ไม่ควร
รัฐบาลชุดนี้
หวังว่าอย่างนั้น
หวังว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะทีนี้ประชามติครั้งแรกก็น่าจะเร็วแล้วเพราะว่าถ้าท่านนับดูกรกฎาสิงหาหลังจากนี้เหลืออีกไม่กี่เดือนนะคะจะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างคะคุณนิกรคะ
หวังว่าเป็นอย่างนั้น ครับ
คือตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าก็ต้องเชิญกกต.มาทาง เมื่อวานนี้ก็เคาะกันว่าให้สำนัก ปลัดนะครับสำนักนายกเนี่ยเป็นคนประสานกกต.คือมันต้องมีหน่วยงานทีนี้ในมาตรา 15ในพรบประชามติเนี่ยคนที่ต้องส่งข้อมูลว่าทำไมถึงต้องมีผลได้ผลเสียคืออะไร แล้วก็จัดการยังไงยังไงนี่มีหลายข้อมากตามกฎหมายเนี่ยคนที่ทำก็คือเป็นหน่วยงานก็คือรัฐบาลเนี่ยก็เห็นว่า คนที่ทำเรื่องนี้เป็นเลขากรรมการคณะกรรมการมาก็คือ สำนักปลัด คณะรัฐมนตรีนะครับ ก็จะให้หน่วยนี้ทำทีนี้ตอนนี้ต้องเชิญกกต.มาคุยทีนี้เอาให้ชัดว่าจะเป็นวันไหน
อืม
จะเป็นวันที่21วันสุดท้ายไหมวันที่21ตรงกับวันพุธ
อืม
หรือว่าจะขยับมาเป็นวันอาทิตย์ที่18สิงหา นะครับหรือว่าจะเป็นวันไหนอันนี้ตรงนี้ทีนี้พอลงตัวแล้วเนี่ยทุกอย่างเสร็จ
อืม
ตรงนี้ไม่มีกฤษฎีกานะครับไม่เหมือนเลือกตั้ง
ครับ อืม
ตรงนี้มันเป็นอำนาจของครม.ในการขอทำประชามติขอความเห็นจากประชาชนดังนั้นเนี่ยคนที่จะประกาศแล้วเป็นเมื่อไหร่เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
มันพอคุยกันข้อเสร็จนายกรัฐมนตรีต้องประกาศตามมาตรา11ว่าจะทำประชามติวันที่18หรือวันที่20หรือวันไหนก็เป็นแล้วส่งให้กกต.แล้วจากนั้นนะกกต.เนี่ยก็เอาข้อมูลทั้งหลายที่หน่วยงานก็คือรัฐบาลทำให้เนี่ยไปแล้วไปสู่ประชาชนแล้วก็ให้ความเห็นกันอย่างเป็นกลางเพราะกกต.เขาอยู่ตรงกลางเขาเข้าข้างใครไม่ได้ครับ
อืม อืม ครับ
ก็ประมาณนั้นครับเรื่องที่ต้องทำครับ
เราจะเห็นแล้วว่าหลังจากนี้ไทม์ไลน์ทุกอย่างค่อนข้างชัดกระบวนการค่อนข้างชัดก็หวังว่าสุดท้ายเราจะได้ไปลงประชามติกันภายในไทม์ไลน์ระหว่าง 21 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม
รอนายกเป็นคนประกาศเรื่องวันอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนิกรคะ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับคุณกวางคุณ
ค่ะ
ครับ
ตั๊กครับขอบคุณ
สวัสดีค่
คราวหน้าขออนุ
ครับ
ะ
ญาตต่อสายไปพูดคุยเรื่องนิรโทษกรรมนะครับ
โอ้จริงๆก็มีประเด็นนี้ด้วยแต่ว่า
ได้
ได้ได้
เวลาจำกัดจริงๆค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับขอบคุณครับสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีครับ